ปีใหม่แล้วทีนี้ขอนิดนึงรีวิวปีที่ผ่านมาได้ไหมคะ
ครับผม
ปีที่ผ่านมารีวิวให้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
อืม งั้นเดี๋ยวเจมส์ก่อนก็ได้
ได้
ครับผมก็ปีที่ผ่านมาของเจมส์ก็แบบเอาจริงๆอ่ะเป็นปีแบบที่เราแบบได้เรียนรู้
อืม
เยอะมากๆแบบไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบการใช้ชีวิตการแบบรู้จักตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มันทำให้เรารู้สึกว่าปีต่อไปเราสามารถที่จะวางตัวหรือว่าจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมได้ลึกไหมลึกเนาะแต่ก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมสำหรับเน็ตนะครับผมก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นการใช้ชีวิตมากกว่าครับผมเพราะว่าเอาตรงๆคือเราได้เจอคนหลากหลายมากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ นิสัยหรือการวางตัวของเรากับคนอื่นเป็นยังไงครับผมเรารู้สึกว่าเราสามารถ จะนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในปีหน้าๆครับผมเหมือนกับเราทำให้รู้ว่าแบบเออเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะเราควรที่จะแบบเรียนรู้การเข้าสังคมมากขึ้นครับ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะแบบว่าพกไปด้วยเหมือนพามันข้ามปีนี้ไปถึงปีหน้าด้วยมันคืออะไร
อืม ของผมน่าจะเป็นการใช้ชีวิตครับผมอย่างที่บอกเลยเหมือนกับคือปกติเนี่ยเป็นคนคิดมากใช่ไหมครับแล้วรู้สึกว่าเนทเป็นคนที่ปล่อยวางไม่ค่อยได้แล้วพอทีเนี้ยปีเนี้ยเราได้เรียนรู้เหมือนกับจากคนรอบข้างมากขึ้นว่าเออแบบปล่อยวางเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะนำการปล่อยวางอะไปใช้ในชีวิตในปีหน้าครับผมใช่ครับ
แสดงว่าปีนี้เราทำตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ครับก็รู้สึกว่าปล่อยได้เยอะนะครับดีขึ้นใช่ครับผม
อ่ะ
ครับผมก็ของผมก็น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับเอาแบบเวลานอนที่มีของปีนี้ไปทบกับปีหน้าเพราะว่านี่รู้สึกเลยว่าทุกๆอย่างมันสำคัญที่การนอนมากๆวันนี้พูดจริงๆคือแบบแบบว่าคือเรารู้สึกว่าถ้าเผื่อเรานอนน้อยอ่ะแล้วเราต้องมาทำงานอ่ะมันทำให้เราแบบทำงานได้แบบไม่มีประสิทธิภาพเลยอะไรเงี้ยก็จะหาเวลานอนให้เยอะขึ้นแต่ก็จะไม่ให้เสียงานครับ ดีไหมเนี่ย